สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกิจกรรมเพาะต้นอ่อนทานตะวันของน้องนักเรียนจากโรงเรียนพัฒนาการศึกษาคนตาบอดและคนพิการลำปางกันครับ ขั้นแรกเราจะมาพาน้องๆทำความรู้จักเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการทำกิจกรรมกัน สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนั่นก็คือ ภาชนะที่ใช้ในการเพาะ เช่น กระปุกข้าว เหลือใช้ ถาดเพาะ หรือ กะละมังเก่า ต่อมานั่นก็คือ ดินปลูก หรือวัสดุปลูกที่มีความโปร่งและร่วนซุย ต่อมาก็เป็นเมล็ดพันธุ์ นั่นก็คือเมล็ดต้นอ่อนทานตะวัน ที่เราได้ทำการแช่และบ่มเตรียมไว้อย่างน้อย 1 คืน ขั้นตอนและวิธีการทำ ขั้นแรกให้น้องๆเตรียมภาชนะที่ใช้ในการเพาะ เจาะรูเพื่อระบายน้ำให้เรียบร้อย ป้องกันเพื่อไม่ให้น้ำขังทำให้เมล็ดเน่า ต่อมาก็จะนำดินหรือวัสดุปลูกมาใส่ในภาชนะ จนเกือบเต็ม พรมน้ำให้ชุ่มประมาณ 50% จากนั้นโรยเมล็ดทานตะวันที่เตรียมไว้ให้ทั่วภาชนะปลูก โดยป้องกันและระวังไม่ให้เมล็ดซ้อนกันเป็นจำนวนมาก เสร็จแล้วพรมน้ำให้ชุ่มอีกครั้งก่อนจะนำภาชนะมาทับด้านบนอีกหนึ่งชั้น แค่นี้ก็เสร็จสิ้น ขั้นตอนและวิธีการเพาะเมล็ดต้นอ่อนทานตะวันกันแล้วครับ ขั้นตอนและวิธีการดูแล นำต้นอ่อนทานตะวันที่เราเพาะไว้ มาวางเลี้ยงไว้บริเวณ ที่มีแสงรำไร รดน้ำทุกวันวันละ 1-2 ครั้ง ในช่วงแรก 1-3 วันแรก หลังจากรดน้ำเสร็จให้นำภาชนะปลูกชั้นบนวางทับซ้อน เหมือนเดิมเสมอ เพื่อให้รากของเมล็ดฝังดิน วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 เปิดภาชนะด้านบน เพื่อให้ต้นอ่อนทานตะวันของเราเจอแสง หลังจากนั้นวันที่ 6 7 ก็เลี้ยงต้นอ่อนทานตะวันตามปกติ และพร้อมเก็บเกี่ยวเพื่อนำมารับประทานแล้วครับ